วไป
มันเป็นโครงการหรือว่ามันเป็นยังไงคะ
เป็นมหาลัยครับ
อัดคลิปอยู่อัดคลิปอยู่
อ๋อ
ไอ้โป๊แตกนี่เพราะว่าเป็นปูมันกินยากหน่อยนึงไหมเพราะว่ามัน
ใช่ครับ ดีครับมันก็จะได้ไม่เปลือง
ไม่เปลืองไงแต่ถ้าคนหนุ่มสาวจีบตอนนี้อย่าไปกินนะ
โอ้อายกัน
อายกันเขินม้วนไม่กล้ากิน
มันไม่กล้ากิน
แต่พวก
แล้วก็ใส่พวกใส่หอยได้ใส่เนื้อปลาได้
แต่
ใส่อย่างอื่นได้แต่ใส่ปูมันเป็นอย่างเงี้ย แต่ของผมไม่เป็นไรครับใช้มือเลยฮะใช้มือ
ชอบกิน ใช่อย่าไปอายกัน หลังจะต้องไปทำกินบ้างแต่สงสัยต้องเป็นปูอัดซะมั้ง
<laughs> ใช้มือเลยโอ้ฮันเน่ทานอาหารอร่อยมากเลยค่ะ
อืม
อ๋อแก สุดยอด ใช้มือเลยอะ
สงสัยมาอีก <laughs> อันนี้ต้องมาอีก
เขาอยู่ใกล้นะ
อยู่ใกล้
ไม่ไกลเท่าไหร่
เสาร์อาทิตย์เขาไม่ได้ทำงานประจำเขาก็มาได้
เขาหยุดได้เสาร์อาทิตย์
วันนั้นเห็น ร้านเนี่ยอยู่แถวสิงขอน
จริงเหรอ
ครับแต่ไม่ได้เข้าใช่ไหมที่จะมาหาพี่อ่ะ
เอ้ยไปเขาไปอยู่
อืม
ไปถึงขอนไปหาแฟนคลับอะไรเขามั้ง
อ๋อใช่ใช่ไปแต่พอมาที่นี่เขามาเจอแฟนคลับที่บุญชูรีสอร์ทเขาเล่าไป
อืม
คนจำแกได้เยอะ
ดักปลาตรงนั้นกัน
อืม
นั่นคนนั้นอันนี้ on tour ใช่ไหมเขาบอก
อืม เจอเลย
แต่SunitJo อยู่เป็น10 ปีไม่มีใครรู้จักครับหมอแนวทัวร์มาคนรู้จัก
คนรู้จักเลย
แฟนคลับเขาก็มาจากที่อื่น
เดี๋ยวฮอตเตียมาก็ <laughs> รู้จักอีก
เตรียมมาคนรู้จักเยอะ แต่SunitJoเพิ่งจะมาทำ YouTube นะไม่ถึงปีครับ 5-6 เดือน เมื่อก่อนก็ทำแบบเกี่ยวกับโปรโมทรีสอร์ทบ้างอะไรบ้างไปเที่ยวของตัวเองบ้างอะไรเงี้ยไม่ได้ทำแบบ จริงจังแล้วมีช่วงหลังก็ติดตามเพื่อนๆคุณ อาจารย์ชัยดูฮอนฮอสเซียแล้วก็ อะไรพวกนี้แล้วก็เอามาทำนะครับ ก็ดีก็ถือว่าเป็นงานอดิเรก ได้เที่ยวด้วยได้อะไรด้วยอย่างเงี้ย มาเลเซียนี่เราทริปที่เราจะไปนี่มาเลเซียอยู่กี่วันไม่อยู่
มาเลเซียไม่ได้อยู่ครับแค่ผ่าน
แค่เปลี่ยนเครื่อง
ครับแค่เป็นเครื่อง มาเลเซียไปต้องไปทริปยาวทีเดียว แต่คงอีกนานนะครับเพราะว่า มาเลเซีย ไปมาแล้วแล้วก็
ใช่
มันก็เหมือนกันนะครับอินโดบรูไนภาษาก็คงเหมือนกัน
ที่เราไปอยู่นานคือฟิลิปปินส์ใช่ไหม
ครับ3 วัน
3 วัน
จริงๆน่ามากกว่านั้นเนาะ
ใช่
แต่ทุกคนมีเหตุจำเป็น ครับ ไม่เชื่อว่า บอลเขาจะทำได้แบบนี้นะ ผมก็เพิ่ง
อืม
เคยกิน
อ๋อมั้ง
ใช่ไหม แต่เขาบอกว่า
บอลเหรอ
บอลนะ
เขาบอกว่าใช้ช่วงก้าน
เขาบอกว่า ทางบอลหรือซางบอลนี่แหละในภาษาใต้
ไม่ได้ใช้โคน
อืม
ทางบอลเขาบอกว่าทางก็คือก้าน ก้านบอลเข้า
ใช่คนใต้เขากินกันเห็นไหมชอบกิน
พี่เล็กนี่เป็นคนใต้ด้วยป่ะ
เป็นที่นี่
อืมคนบางเบิดเลย
บางคน
แต่น้ำพริกอร่อยจริงๆเนาะ วันนี้SunitJoเขาก็กินอาหารใต้แล้วก็กินอาหารทะเล
เนี่ยเป็นคนบางสะพานครึ่งกลางครึ่งใต้
แล้ว ทำไมคุณไปถ่ายด้านหลังให้ตัวเองอ่ะ
ก็ถ่ายพี่ไง
<laughs> อ๋อไม่เห็นหน้า
ผมต้องเขินทุกที่อ่ะ หันหลังพอดีอาย
ข้าวลง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ข้าวแล้วเหรอ
นี่ครับ
มอริสจะไปยังไงมอริส
ยังเลยครับพี่ อยากไปอยู่เหมือนกันแหละแต่ว่า
มันเป็นใกล้
หาโอกาสไม่ได้
นี่ไปพร้อมเสียนะ ลองดู
ถ้าเข้าไปไม่กี่วันอ่ะ
2-3 วันเองจะไป
อืมน่าไป
เดี๋ยวใกล้วันก็ค่อยว่ากัน
ที่กรุงเทพเป็นไงมั่งขาดแคลนอาหารทะเลไหม ตอนนี้เขา
เรือเขาประท้วงอะไรกันมั้ย
อืม
ประท้วงกัน
ที่ออกข่าว
มันก็พอมีเรือต๊อกอะไรเงี้ยห้องเย็นก็มี
ได้ครับ
กินไม่หมดไม่เป็นไรนะตรงนั้นนะ
แอดช่วยหน่อยดิ
อืมอิ่มแล้ว
ห้ามปฏิเสธ
ผมอิ่มแล้วครับลูกพี่
อร่อย กินหมดด้วย
ไม่เป็นไรเดี๋ยว
เพราะว่าผมมากินข้าวจริงๆอ่ะ
เอาพี่ไม่ลองเอาสตอเดี๋ยวผมล้างให้
มื้อเดียว
อ๋อ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวร้านเขาคิดว่าจะทานกันตอนเย็นไง
ไม่เดี๋ยวพี่กินแล้วพี่ ตักมันก็พอ ครับ แล้ว ปกติพี่โจก็ต้องเฝ้ารีสอร์ทตลอดเลยใช่ไหม อืม
ก็ไม่ไปไหนก็อยู่นี่
ก็ดีฮะใคร ใครมาจะมารีสอร์ทแล้วเจอพี่โจแน่ๆอยู่จริงๆเสียงจริงหล่อมาก
รอไม่เสร็จ
<laughs>
เอ้ยน้องหมูก็ตามด้วยป่ะไม่รู้ทริปไอ้เนี่ย
ที่ไหนครับพี่
ทริปภาคใต้ลงใต้ของฮอสเซีย
เอ๊ะไม่มั่นใจ น่าจะตรงเห็นคุณอูบอกว่าไปฝรั่งเศส
อ้อเหรอ
ไม่รู้ไปเดือนไหน
เดือนหน้าใช่ใช่
ใช่
5 วัน
น่าจะ ไปกี่วันนะ
15 วัน
โอ้15 วันเยอะเนาะ
อืม
เห็นทำวีซ่าอยู่ อ๋อจากนี้ไปเกาะเต่าไกลไหมครับเกาะเต่านี้ก็ดังเลยเนาะ
ไกลไกล ดังดัง
เห็น
ไกล 2 ชั่วโมง
เห็นรายการ เห็นอันนี้พูดได้เนาะเห็นรายการโลกใบใหม่เขาไปอยู่ เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว
เกาะเต่าเกาะพะงัน
แล้วก็ วันนี้น่าจะอยู่พะงัน อิ่มเมืองไทยอ่ะถ้ารู้จัก
เหรอ
แกทำรายการทีวีที่ ชัด กล้องแกดี
เหรอ
แล้วก็ทำทีวีนะ มันจะได้เปรียบ
ต้องถ้าว่าพิกเซลสูงๆเราไปอัพลง YouTube มันเร็วไหมออกมาเวลาผ่าน YouTube มันก็ความไม่ค่อยชัด เป็นระบบของ YouTube
เราก็ตั้งอะครับพี่
นะ
อันนี้ขออนุญาตนิดนึงนะครับ
เออ
อันนี้เป็นสตอของอ๋อเวลานั้นเขาจะต้องผ่านอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่แกะง่าย
กล้องที่อยู่ข้างหลังนู่นครับ <laughs> พี่หลงซีน
ลืมไปโชว์ตรงนั้น นี่ ก็จะมี เขาจะผ่านอย่างนี้ฮะที่เล็ก แต่ถ้าเราไม่รู้เนี่ยเราก็จะไม่ทราบว่าถ้าทำก็จะกินไม่ได้ และอย่างหนึ่งมันจะได้รู้ด้วยครับว่าข้างในมีหนอนไหม เพราะวันนั้นไป สงขลาครับโอ้กินสตอแล้วเมาครับไม่ใช่เมาอะไรนะกินหนอนเข้าไป
เหรอ อ้าวเหรอ
อืม
เราไม่รู้ ใช่ไหมแล้วเป็นทุกเม็ดด้วย
ไม่เหรอ จริงเหรอ
จริงครับ เนี่ยอย่างเงี้ยถือว่าเขากินสตอถูกต้องเลย
เออ
เห็นไหมเห็นเม็ดข้างในด้วย
หนอนมัน กินได้ไงนั่น
นี่เห็นไหม เห็นไหมเม็ดข้างในด้วยเนี่ยก็เลยว่าสตอที่นี่โอเคเลย แต่จริงๆอ่ะ ในช่วงที่มันแพงมากๆนะผมจะกินทั้งเปลือกเลย แต่ตอนนี้มันเหลือเยอะ
ของเล็กเล็กก็กินทั้งเปลือกเพราะว่าถ้ากินทั้งเปลือกแล้วมันเหม็นเหม็น
ไม่เหม็น
คุณมองสบายดีจ้ะ สบาย
กินเลยครับพี่ผักฝรั่งเศสสุดยอด
กินข้าวนะกินข้าว นะกินข้าว
พี่โจเป็นคนที่แบบว่า กล้าพูดนะครับผมบางทีไปแค่ผมอาย
เออ อะไรไปหมดไม่รู้มั่ว
ไม่
เมื่อคืนมีฝรั่งมาสองคนเขาพักอยู่ข้างในนู้น เขามาจากประเทศอะไรนะ
สวีเดนมั้ง
ไม่ใช่ไม่ใช่
นอร์เวย์
นอร์เวย์นอร์เวย์ เห็นก็ไปกินเหล้ากับเขายาวเลยเขาก็ชวนฝรั่งที่นี่อยู่ก็ชวนกันกิน ไม่ค่อยสบายไงอากาศมันเปลี่ยนด้วยแล้วก็อาหารการกินอะไรก็เปลี่ยนไง
อืม
มาแล้วเขาก็ไม่อยากไปที่อื่นไงเหมือนกับว่ามาแล้วก็อยากมาอยู่กับเราเขาพูดกันรู้เรื่องอะไรรู้เรื่องนะ
อืม
สั่งอาหารสั่งอะไรก็บอกว่าให้เปลี่ยนร้านมั่งคือไปกินร้านนู้นร้านนี้มั่งมันจะได้เปลี่ยนรสชาติไม่ไป
กินอาหารฝรั่งเศสหรืออาหารไทยอ่ะ
มานี่เขากินอาหารไทยค่ะ แต่ก็คือว่าเราทำให้เขาก็คือต้องระวัง ไม่เผ็ดมากอะไรเงี้ย
อืม พี่เล็กไปอยู่ฝรั่งเศสกี่ปีอะทำไมพูดเก่งมาก
8 ปี
โอ้
ไปเรียนที่มหาลัยลียง2 ปี
อืม แล้วค่าครองชีพมันจะไม่แพงมากเลยพี่
อืมตอนแรกไปแล้วก็ไปอยู่กับครอบครัวเขานะแล้วมีพ่อมีแม่อยู่ที่นู่นก็คือที่ว่าเขาดูแลเล็กอะค่ะ
อืม ผมว่าคนไทยน้อยนะที่พูดภาษาฝรั่งเศสได้
เราเยอะ
อ๋อเหรอฮะ
คนประเทศลาวเป็นลูกครึ่งฝรั่งเศสไปอยู่นู่นเยอะ
อ๋อ แต่คนไทยอ่ะไม่ค่อยมี
ค่ะไม่ค่อยมี
แต่ว่า ถ้าคนไทยพูดภาษาที่ได้เยอะอย่างแถวโคราชบ้านผมอะก็จะมีแฟนฝรั่งเอยเยอรมัน คือคนแถวนั้นจะพูดเยอรมันได้
แถวนี้ก็มีหลายครอบครัวนะที่แต่งกับเยอรมัน
อืม
แล้วก็พูดเยอรมันได้ โอ้โหพูดได้นะภาษาฝรั่งเศสอะ
อืม
เขาเรียนมั้ง
เรียนมา
โอ้อ้าวคุณอู๋ก็พูดได้นะฮะ
เขา เอก
อ๋อไม่น่า
เขาเอกฝรั่งเศสนะ
อ๋อไม่น่าเขาถึงจะไปฝรั่งเศสเข้าใจแล้วฮะ
มา
ไม่น่า คุณอู๋อาเซียนะฮะใช้เครดิตแกหน่อย เดี๋ยวแกจะไปฝรั่งเศสประมาณเดือนสิงหาเนี่ยสิงหากันยาเนี่ย
อืมสิงหา
เดี๋ยวผมจะได้สอบภาษานะพูดภาษาลาวด้วย
ผมก็พูดได้ครับบองชู
ดอง ชู ลองมาเราจะต่อไหมอ่ะ อย่างนี้อย่างนี้กินทั้งเปลือกนะขออนุญาตนะอยู่ข้างหลังขอโทษนะครับ
กินทั้งเปลือก
คือไม่มีกล้องพี่โจนะใครอยากเห็นหน้าผมต้องดูใต้กล้องผมพี่โจเขาจะทำทิ้งไป
ตัวใหญ่มากเลยอะร้อยสูง180หนัก120 กิโล
เดี๋ยว Facebook จะทำYouTube แข่งกับ เอ๊ะ Facebook จะทำแบบ YouTube แบบคล้ายๆเนี่ย
อืม
แข่งกัน
ว่าถ้าเกิดวันหนึ่งเจนที่มา
นี่เปิดตัวเมื่อไหร่
รีสอร์ทดังมีแต่ชาวต่างชาติพักเนี่ยสงสัยต้องมีมวยไทยนะ
นี่
เดี๋ยวผมจะ
<laughs> ทำเมื่อก่อนเล็กทำอยู่ตรงนั้น
อืม
เราเริ่มทำ ก็ตอนที่ว่า contact กับทัวร์ที่นู่นนะคะ แต่ทำเราต้องจ้างเขาเพราะเราไม่มีบุคลากรที่เป็นไง
อืม อืมอืม แค่ไหว้ครูมวยจบก็พอจบแล้ว เปิดเทปเลยไหว้ทำไม ไม่อยากนึกภาพ
ถ้าให้เสิร์ฟเบียร์เสิร์ฟเหล้าอะได้ ให้ไปเป็นนักมวยเนี่ยก็คือตั้งแต่ วินาทีแรกอะ
ได้อยู่นะพูดถึง ลมลมมันก็ติดต้นไม้เนาะมันไม่ใช่ลม
ใช่
มันไม่ถึงว่าลมใช่
ลมเหนียวอ่ะ นะถ้ามีลมเหนียวก็ลำบาก
ถ้าไปอยู่แถวระยองมานั่ง
โอ้โห
กินอาหารอย่างนี้ลมพื้
แล้วไม่มียุงเลยนะที่นี่ไม่มียุงจริงๆหมายถึงว่าเนี่ยนั่งกลางวันนั่งได้สบายเลยถ้าแถวแถวบางที่เนาะยุงเยอะโอ้นั่งไม่ไหว
เหรอ
ระยองเนี่ยผมนั่งไม่ได้เลยผมแพ้ยุง เดี๋ยวฝรั่งอยากกินมะพร้าวปีนขึ้นมา
เมื่อวานน่ะวานปีนต้นนั้นกัน
กินได้
เลออืม
วานพิงกินต้นนั้นแก่ก็กิน
แกก็กิน มันอยากรู้เนาะ
กินเปล่าคุณกินเปล่า
เปล่าเปล่าไม่ผมหมายถึงว่า
แต่แต่จริงๆเขาน่าจะเลือกลูกเล็กเพราะลูกเล็กเป็นน้ำหอม
น้ำหอม เขาไม่รู้ไงเขาเห็นลูกมันใหญ่
ของเมื่อวานเห็นปีนขึ้นเองแล้วก็ให้